พันท้ายนรสิงห์ ถือท้ายนิ่งระวังนาวา
นวลเจ้าพี่เอ๋ย คำน้อง เอ่ยล้ำคร่ำครวญ ถ้อยคำเหมือนจะชวน ใจ พี่หวนครวญคร่ำอาลัยน้ำตา อาบแก้ม เพียงแสง ด้วยเพชรสวัย แวววับ จับ หัวใจ เคล้าแสงใต้ งามจับตา นวลแสงเพชร เกล็ดแก้ว อันล้ำค่า คราม แสง ไฟ ส่องมา แวววาวชวนชื่นชม น้ำตา แสงใต้ ดื่มใจ พี่รั ระบม ไม่อยาก พระขวัญ พิรม จำใจ คม ใจ ไปจากนวลเจ้าพี่ เอ๋ย นวลเจ้าพี่ เอ๋ย
ค่ะเรื่องพันท้ายนรสิงห์เนี่ยนะคะหลายๆท่านอาจจะเคยดูในด้านของภาพยนตร์ใช่ไหมคะ
ครับ
ครับ
คุณจ๊ะหรือนำมาสร้างเป็นละครก็มีเยอะแยะ
อ่า
ครับ
มากมายนะคะ
ทางจอแก้ว
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะคุณผู้ชมวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยเพราะว่า คุณแทนของเราเนี่ยนะคะเขาก็เป็นคนอยู่ที่จังหวัด
สมุทรสาครครับ
ใช่สมุทรสาครเนี่ยนะคะจังหวัดนี้เนี่ยก็จะพูดถึงประวัติความเป็นมาของพันท้ายนรสิงห์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมวันนี้นะครับผมจะขอกล่าวประวัติขององค์เจ้าพ่อพันท้ายนรสิงห์นะครับให้กับคุณจ๊ะคุณยาแล้วก็ให้กับท่านผู้ชมทางบ้านนะครับได้รู้จักท่านเบื้องต้นนะฮะ
ค่ะ
องค์พ่อพันท้ายนรสิงห์เนี่ยนะครับคือนามเดิมของท่านเนี่ยชื่อว่าสิงห์ฮะท่านเป็นบุคคลที่เกิดในสมัยอยุธยาหรือสมัยพระเจ้าเสือหรือ
อืม อืม อืม
พระสรรเพชรที่แปด
ครับ
เป็นพระสรรเพชรที่แปดนะครับซึ่ง ในสมัยนั้นนะครับกีฬาไทยที่พ่อพันท้ายนรสิงห์ท่านโปรดปรานเนี่ยก็คือจะมีอยู่สองอย่าง
อืม
หนึ่งก็จะเป็นชกมวยสองก็เป็นตีไก่เพราะว่าในสมัยนั้นเนาะสมัยอยุธยาเนี่ยคนเขาก็จะชอบตีไก่กัน
อืม ครับ คุณแทนครับผมขอย้อนคำถามกลับไปสักนิดหนึ่งเมื่อสักครู่นี้นะครับที่คุณแทนบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในช่วงของกรุงศรีอยุธยานะครับเหตุการณ์นี้น่าจะเกิดขึ้นประมาณสักกี่ปีผ่านมาเนี่ย
ครับผม ครับ เหตุการณ์นี้นะครับตามราชพงศาวดารเนี่ยนะครับเกิดขึ้นมาแล้วสามร้อยเก้าปีครับผม
ประมาณสามชั่วอายุคน
ถูกต้องครับ
ครับผมเชิญครับ
แล้วเหตุการณ์นี้นะครับเจ้าพ่อพันท้ายนรสิงห์เองเนี่ยอย่างที่ผมเกริ่นนำไปเมื่อสักครู่เนี่ยคือท่านชอบชกมวยนะฮะ
ค่ะ
อืม
มีอยู่ครั้งหนึ่งวันนั้นนะครับพระเจ้าเสือหรือพระพระสันเพชรที่แปดเนี่ยครับท่านประพาสออกมาเคยมีอยู่ครั้งหนึ่งวันหนึ่งนะครับในในราชพงศาวดารเนี่ยเขียนไว้ว่า
นะ
พระเจ้าเสือเนี่ยท่านได้ ปรองพระองค์
อืม
นะครับออกมาเป็นสามัญชนธรรมดาเนี่ยแหละครับแล้วก็มาเยี่ยมเยียน